แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแฟนลิเวอร์พูลได้เฮกันอีกแล้วพี่โย
โอ้โหเป็นน่าจะตอนนี้นี่น่าจะเป็นเต็งจ๋าของถ้วยนี้เลยนะ
ใช่
โอ้โห 5-1อ่ะ
นี่ คือเคยเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาแล้วตอนนี้เนี่ยขอมาเป็นแชมป์ยูโรปาลีกบ้าง
ค่ะ ใช
คือจะกวาดให้
เออ
่
ครบทุกถ้วยไง
ครับ
นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะนี่ทางฝั่งของตูลูสจากฝรั่งเศสไปแบบขาดลอยเลยนะครับ5-1ซึ่งหลังจากจบเกมไปเนี่ยนะครับทางกุนซือเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ออกมายกย่องความเป็นมืออาชีพของลูกทีมนะครับโดยนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไป3นัดรวดแล้วนะครับและเกมนี้เนี่ย
อืม
ก่อนลงสนามเนี่ยปรับไปถึง8ตำแหน่งนะครับเอาเทรนต์อเล็กซานโดรอาร์โนเนี่ยเป็นกัปตันทีมก็มีแนวรุกนี้ก็มีดาวินนูเยสนะครับแล้วก็เดียโกโซตาลูกแชมเบอร์แบ็กซ้ายตัวจริงนะครับก็ปกติเป็นสำรองนะถูกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ต้องบอกว่าถ้วยนี้เนี่ยลิเวอร์พูลค่อนข้าง
อืม ค่ะ
rotation นะ
ครับ
อืม
ซึ่งก็ออกนำเร็วไปก่อนเลยนะครับจากเดียโก โซตาแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไทดาลิงกานะครับก็มายิงตีเสมอให้กับทีมเยือนเป็น 1-1 แต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างความสั่นสะเทือนอะไรในหัวใจให้กับเดอะคอปเพราะว่าเกมดีกว่าเยอะ
อืม อืม
แล้วก็ไล่ยิงนะครับวาตารุเอนโดนะครับโหม่ง
อืม
โอ้โห
2-1 นูนเยสซัดเต็มข้อ
ค่ะ
3-1 และเกือบจะโบกประตูที่2ของตัวเองด้วยนะนูนเยส
ใช่ อืม
แต่ว่าลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดราม่าเลยนะ
ค่ะ
ก็ออกไปตามพวกสื่อต่างๆนี่คือเราดูมาดูย้อนหลังเราโอ้โหอะไรเนี่ยอย่างเทพเลยนะครับเลี้ยง
อืม
ครับ
หลบแบบกองหลัง1ตัวหลบประตูอีก1ตัวเห็นประตูโล่งๆแต่ด้วยความที่ว่าอยากเหนือชั้นไง
อืม เออ
เห็นเสาอ่ะมันเล็กกว่าประตูไง ก็จะทดสอบความแม่น
ก็เลย ก็เลยไม่เล่นประตูไปเล่นเสาซะแทน
ใช่ไปยิงเสาแทน
อืมแล้วทำหน้าดีใจด้วยนะแต่ดีใจเกินอ่ะ
บอลเด้งไป พอยิงไปปุ๊บ เจ้าตัวที่นั่งดูเลยนะหลังจากนั้นนั่งแบบว่าเหมือนหมดอะไรตายอยากแต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็คือทางฝั่งของแลนกาเฟนเบิร์กกาเฟนแบกเนี่ยนะครับก็มายิงซ้ำจังหวะนั้นแหละก็คือซ้ำเข้าไปนะครับก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลนำ
ค่ะ อืม ใช่
4-1 นะครับก่อนที่โมซาลาห์จะมายิงเพิ่มเป็น 5-1 นะครับก็เป็นตัวสำรองแล้วถูกเปลี่ยนลงมาแล้วก็ยิงโชว์ให้ดูว่าไม่ต้องยิงให้มันแบบวิลิสมาหลามาก
อืม
โอ้โหซาร่าเนี่ยคือยิงต่อเนื่องนะฮะคือไม่ว่า
5-1
ค่ะ
จะเป็นฟุตบอลรายการเล็กรายการใหญ่นี่คือยิงหมดเลยซาร่า
ใช่
อืมอย่าให้ได้ลงนะลงมาปุ๊บยิงเลย
เออนะฮะแล้วก็ย้อนกลับไปที่ประตูที่นุนเยสยิงชนเสาอีกครั้งหนึ่งดีที่มันเข้าประตูนะฮะไม่งั้นอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่
ค่ะ อืม
แฟนบอลทีมอื่นเอาไปล้อเลียนกัน
เสียดายอ่ะ ใช
แต่
่
อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ไปแล้วล่ะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้จะยิงเข้านะครับแต่ว่าเขาไปโฟกัสที่ทางนูนเยสแล้วไง
เออ ครับ
อืม
นะครับคล็อปเขาบอกอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นผลที่ดีมากๆนะครับทั้งฟอร์มโดยรวมของทีมแล้วก็ถ้าพูดถึงรายบุคคลด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าประตูที่เสียเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับว่ามีความผิดพลาดแต่ว่าเทรนต์เองก็ได้มีการสกัดบอลออกจากเส้นแบบเหลือเชื่อด้วยก็คือตอนแรกนี่เขาเช็คล้ำหน้าพลาด
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเขาก็เสียประตูแต่เขาก็ยังแก้ตัวได้นะครับในการช่วยสกัดบอลจากเส้นประตูนะครับ
อืม
ก็บอกว่า ตูลูสเนี่ยเป็นทีมที่ดีแต่เราก็ทำผลงานได้ตามเป้านะครับก็ทำประตูสวยงามทุกลูก
อืม
พร้อมทิ้งท้ายกันแบบอวยเต็มยศเลยนะครับว่า
บอกว่า
ผมจึงไม่มีอะไรจะติเลย
โอ้โห
อืม คือเป็นแฟนทีมอื่นรู้สึกอิจฉานะโดยเฉพาะยิ่งแฟนบอลแมนยูเนี่ยนะ
เนาะ
ครับ
แมนยูเนี่ยชนะก็จริงนะแต่ลุ้นเหนื่อยทุกนัด
อืม
นะฮะลุ้นเหนื่อยไม่พอหงุดหงิดด้วยแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลเชียร์ด้วยความสุขทุกนัดไงใช่ไหมคุณกิ๊ก
อืม ใช่ค่ะแบบว่าฟอร์มดีมากแล้วก็ดูเพลินมากเลยคือเมื่อคืนเล่นดีจริงๆอืม
เออ
ไม่หรอกคืออย่างนี้คือลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาไม่อยากให้แฟนบอลของเขาเนี่ยมันแบบเป็นโรคหัวใจไง
เหมือน เออ
เขาก็เลยแบบว่าชนะก็ชนะขาดไปเลยขณะที่
ใช่ไหม
เออ
แมนยูเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบให้แฟนบอลตื่นเต้นได้ตลอดเวลา
ตื่น
อยากให้แบบลุ้นไปด้วย
ตื่นเต้นแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายนะในเกมล่าสุดเนี่ยนะโอ้โห
ถูกถูก ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแมนยูนี่ยิงขาดอย่างเงี้ยถามว่าคุณจะอยากดูต่อไหมไม่เอาดีกว่านอนดีกว่าชนะแล้ว
เออก็แบบไม่ลุ้นแล้วชนะแล้ว
โอ้โห
แต่นี่คือต้องดูจนหยดสุดท้ายเขาเอาใจสปอนเซอร์เพราะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจนะเดี๋ยวมีข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับแมนยูด้วยนะครับเรื่องของสปอนเซอร์
อืม อืม
เออ
ใช่ก็เลยได้สปอนเซอร์เยอะ
เล่นเอาใจสปอนเซอร์แบบนี้เนี่ยนะครับรายได้มันถึงดี
ก็เล่นยาวๆได้ airtime เยอะคนดูเยอะไงสปอนเซอร์เข้าเยอะ
ใช่
คือถ้าเป็นหนังแบบ happy ending บ้างก็ได้นะไม่ต้องแบบมันต้องมาตื่นเต้นลุ้นเหนื่อยจน
อืม ลุ้นจนเหนื่อยจนหยดสุดท้าย
เขาแนว
ช่วงวินาทีสุดท้าย
action อ่ะเรามาดูอีกหนึ่งคู่นะครับก็คือคู่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับบุกไปแพ้กับโอลิมเปียกอสนะครับของกรีซไป1-2ใน
เออ
ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม A นี่เป็นตารางคะแนนนี่ของกลุ่ม ลิเวอร์พูลนะกลุ่ม E
เออ
ค่ะกลุ่ม E
ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับถึงแม้ว่าจะเหลืออีก3นัดนะครับ
ใช่ อืม
ครับ
ดูแล้วนี่ทีมอื่นก็น่าจะตามทันยากนะ
อืม
อืม
เพราะว่าไล่ตบเด็กไปครบหมดแล้ว
เก้าแต้มเต็มเลยอ่ะ ใช
ดูแล้วน่าจะแย่งอันดับสองกันสนุกนะฮะตูลูสแล้วก็แซงชูลัว
่
ใช่
สนะฮะจากเบลเยียม
อืม
ครับอ่ะเดวิดมอยนะครับซึ่งเป็นกุนซือของเวสต์แฮมนะครับในเกมที่บุกไปแพ้โอลิมเปียกอส1-2เนี่ยนะครับก็เจ้าตัวเองก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการพัฒนาฟอร์มการเล่นนะครับเราต้องเสี่ยงเมื่อมีโอกาสนะครับเขาบอกว่าเราผิดหวังมากกับผลงานของเราในครึ่งแรกมันเป็นแมตช์ที่ยากลำบากแต่เราก็พยายามสู้กันอย่างเต็มที่นะครับบรรยากาศมันสุดยอดมากๆแต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับฟอร์มการเล่นของเราการใช้ระบบ
อืม
rotation นั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราเพราะเราต้องการนักเตะมีความสดใหม่และสามารถรับมือกับการเล่นติดต่อกันได้แต่อย่างไรก็ดีนะครับการบุกไปเยือนทีมของกรีซเนี่ยอันนี้เดวิดมอยไม่ได้กล่าวนะแต่ว่าเรากล่าวเองว่ามันยากมาก
อืม ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าทีมพวกนี้เนี่ยกองเชียร์เขาเชียร์กันอย่างบ้าคลั่ง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็สามารถกดดันได้พวกกาลาตาซารายของตุรกีอะไรพวกนี้นะ
ใช่
อืม
เฟเนบาเช่ของตุรกีพวกกรีซพวกนี้เวลาเชียร์แล้วเนี่ย passion มันสูงมากน้องกุ๊กกิ๊ก
อืม
อืมค่ะ
นะครับ ก็เอาเป็นว่าขุนค้อนแพ้ไป1-2นะครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเบื้องหลังเกมนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือเกมของ แอสตันวิลล่านี่เป็นอีกทีมหนึ่งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงต่อเนื่องเลยนะครับทั้งในลีกแล้วก็ในบอลยุโรปล่าสุดนี่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งก็ เป็นเกมของฟุตบอลยุโรปบุกไปเอาชนะทางอาร์เซนอักมาของฮอลแลนด์ได้ถึง 4-1 นะครับ
อืม
หลังจากจบเกมเนี่ยนะครับทางลีออนเบลลี่ซึ่งเป็นแนวรุกของแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ทำได้1ประตูแล้วก็แอสซิสต์ด้วยนะครับเขาออกมาพูดให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะเราออกไปเยือนทีมที่แกร่ง
อืม
นะครับเราเล่นกันได้ดีมากๆนะครับพวกเราเนี่ยโชว์ความแข็งแกร่งตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยแล้วเราก็ฉวยโอกาสของเราไว้ได้การเล่นนอกบ้านนี้เป็นรูปแบบของผลการแข่งขันที่พวกเราต้องการนะครับ
อืม
ก็เขาก็หวังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอลิเวอร์ วัตกินเนี่ยเป็นนักเตะที่ฟอร์มเยี่ยมมากในซีซั่นนี้นะครับเลออนเบลลี่ก็บอกว่าเขาก็แค่ต้องสานต่อการทำงานแบบเดิมที่เขากำลังทำเอาไว้นะครับก็หวังว่าวัตกินจะยังโชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่องในฤดูกาลนี้นะครับ
อืม
นี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้
โอ้โห ต่อเนื่องกันเลยนะครับเพิ่งเอาชนะเวสต์แฮมในลีกมานะแล้วก็มาทำผลงานได้ดีในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับทีมสิงห์
ใช่
อืม
มังงาดนะฮะตอนนี้
ใช่
ในลีกเนี่ยอยู่หัวตารางนะครับไม่ธรรมดา
อืม
นะฮะส่วน คอนเฟอเรน ซ์ลีกตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่2นะครับ
Conference League อ่า มี6แต้มนะคะ
โอ้โหกลุ่มนี้เนี่ยจะลุ้นกันยาวๆเลยนะ
คือ
ห่างกันไม่มากนะ
ก่อนเตะเนี่ยพวกเขามี3แต้มเท่ากันหมดเลยอ่ะ
อืม
นะฮะพอผ่านเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นวิลล่าแล้วก็วอร์ซอนะครับที่มี6แต้มนะครับก็โดดขึ้นมาหน่อย
ใช่
ครับ
อืมก็น่าจะลุ้นกันมันอยู่กลุ่มนี้
นะฮะ ลุ้นกันสนุกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปข่าวต่อไปนะคุณแฟนบอลเชลซีนะครับคุณจักรพันธ์นะครับคอมเมนต์มาว่า คิดว่าเชลซีควรจะเสริมใครดีนะมกราคมระหว่างโอซิมเฮนหรืออีวานโทนี่ ผมเชียร์โอซิมเฮนแล้วกันอันนี้เป็นแฟนแมนยูนะแต่ว่าถ้าหากว่าให้เลือกเนี่ยนะ
อืม
ผมชอบโอซิมเฮนมากกว่า
เออนะคะ
<laughs> ก็ถามมาว่าควรเลือกใคร
คือโอซิมเฮนนี่ก็ของนาโปลี
อืม
ของนาโปลีแล้วตอนนี้มีปัญหานาโปลีไง
ค่ะ
แล้วมาเชลซีแล้วจะมีปัญหากับเชลซีหรือเปล่า
คงไม่น่ามีมั้ง
ไอ้พวกนี้นี่ก็ไม่แน่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะดูกันเดี๋ยวนี้เขาต้องดูที่ทัศนคติด้วยนะ
<laughs>
อืม
ของพวกนักฟุตบอลนะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้ามาแล้วมันสร้างความปั่นป่วนภายในทีมเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาใช่
โอ้วันนี้จัดการยากใช่ค่ะอืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา